สารป้องกันกำจัดโรคเน่าคอรวงที่ชาวนาควรมีติดนาไว้ เอามาเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องชาวนาที่กำลังเจอปัญหาโรคเน่าคอรวง โรคไหม้คอรวงจะพบมากในแปลงที่มีข้าวที่หนาแน่น หรือแปลงข้าวที่หว่านข้าวแน่นๆ หรือการใส่ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยไนโตรเจนในอัตราสูงเกินไป และอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้โรคเน่าคอรวงระบาดก็คือสภาพอากาศ อากาศที่เหมาะสมต่อการระบาดของเน่าคอรวงคืออากาศที่ในตอนกลางวันร้อน และในตอนกลางคืนมีสภาพความชื้นสูง จะทำให้การระบาดของโรคเน่าคอรวง ระบาดได้ไวมากขึ้น ยาที่ใช้ป้องกันรักษาโรคเน่าคอรวง จะมีอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ กลุ่ม หาซื้อได้ตามท้องที่ของตัวเองนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่ม สิบเอ็ดบวกสาม กลุ่ม สิบเอ็ดบวกสาม ในเขตนาข้าวต้องบอกว่าเป็นกลุ่มยาป้องกันรักษาโรคเน่าคอรวงที่ชาวนาคุ้นๆกันเยอะมากนะครับ เช่นทีบูโคนาโซนบวกไตรฟ็อกซิสโตบิน ซึ่งเมื่อก่อนจะมีแค่สูตร ดับเบิลยู จี คือสูตรผงเม็ดเล็ก แต่ปัจจุบันทีบูโคนาโซนบวกไตรฟ็อกซิสโตบิน จะมีเป็นสูตรน้ำออกมา ก็คือจะเป็นสูตรเนื้อครีม เป็นสูตร เอส ซี ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้ อีกตัวหนึ่งที่เก่งโรคเน่าคอรวงที่อยู่ในกลุ่ม สิบเอ็ดบวกสาม ก็คือตัวไพลาโคสโตบินบวกอีพ็อกซี่โคนาโซน หรืออะซ็อกซิสโตบินบวกไดฟิโนโคนาโซน อะซ็อกซิสโตบินบวกโพฟิโคนาโซน เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม สิบเอ็ดบวกสาม ที่เก่งในเรื่องการรักษาโรคเน่าคอรวง และในกลุ่ม สิบเอ็ด นะครับ ที่เป็น สิบเอ็ด เดี่ยวไม่ได้บวกกลุ่ม สาม มา จะมีตัวใหม่ที่ ระยะหลังๆผมเห็นร้านเพื่อนๆในกลุ่มนาข้าว เริ่มเอามาขายกันแล้วก็รักษาป้องกันโรคเน่าคอรวงได้เป็นอย่างดีก็คือตัวไพลาโคสโตบิน แต่ไพลาโคสโตบินตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่ก็คือเป็นไพลาโคสโตบิน สิบเปอร์เซ็นต์ สูตร ซี เอส นะครับอ่ะสูตร ซี เอส นี่จะไม่ค่อยคุ้นๆกันใช่ไหมครับ เพราะว่าสูตร ซี เอส หรือสูตร แคปซูล Suspension เป็นสารที่อยู่ในรูปของส่วนผสมของสารออกฤทธิ์ที่ห่อหุ้มด้วยเปลือกของโพลิเมอร์ที่แขวนลอยอยู่ในน้ำพร้อมกับสารช่วยกระจายตัวและทำให้การเปียกไปดีขึ้นนะครับ เป็นสูตรใหม่ล่าสุด เป็นสูตรที่ทันสมัยที่สุดของสูตรสารเคมีที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน มีความปลอดภัยต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะครับโดยสารสูตร ซี เอส เมื่อลงน้ำจะทำให้เกิดสารแขวนลอยที่เกิดขึ้นของอนุภาคขนาดเล็ก ด้วยความที่มันอนุภาคเล็กเวลาฉีดพ่นลงบนใบข้าว มันจะซึมแผ่กระจายได้ดีมาก แล้วก็เข้าไปสู่เซลล์ โดยสารสูตร ซี เอส จะทำให้สารออกฤทธิ์เนี่ยสม่ำเสมอและแม่นยำนะครับ ทำให้ป้องกันโรคเน่าคอรวงได้ดีมากเลย ก็เป็นสูตรใหม่ที่อยากแนะนำให้รู้จักกันเป็นทางเลือกให้กับชาวนานะครับ ต่อมากลุ่มที่สองกลุ่มนี้เราก็จะคุ้นเคยกันอย่างดีก็คือกลุ่ม สิบหกจุดหนึ่ง ที่เรารู้จักกันเลยก็คือตัวไตรไซคาโซน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี กลุ่มนี้ก็มีการนำมาใช้รักษาโรคเน่าคอรวงกันอย่างแพร่หลายนะครับและเดี๋ยวนี้นะครับนอกจากไตรไซคาโซนเดี่ยวแล้วยังมีไตรไซคาโซนบวกกับสารกลุ่มอื่นๆไตรไซคาโซนบวกโพพิโคนาโซนไตรไซคาโซนบวกคาซูก้าไมซินไฮโดรคลอไรไฮเดรตไตรไซคาโซนบวกแมนโคเซตการบวกสารอีกกลุ่มเข้ามาก็จะทำให้การออกฤทธิ์ในการป้องกันกำจัดทำได้ดีขึ้นออกฤทธิ์ได้กว้างขึ้นและอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือกลุ่มสามนะครับตัวที่ชาวนาทุกคนรู้จักกันและต้องเคยใช้กันทุกคนก็คือกลุ่มสามบวกสามไดฟิโนโคนาโซนบวกโปฟิโคนาโซนก็คือตัวอามูเล่แล้วก็ยังมีตัวทีบูโคนาโซนซึ่งตระกูลไตรอาโซนกลุ่มสามนี่ก็มีการใช้ในนาข้าวกันอย่างเยอะมากนะครับทั้งกลุ่มสามเดี่ยวกลุ่มสามบวกสามกลุ่มสิบเอ็ดบวกสามนะครับก็มีหลายตัวนะครับแต่ตัวสามบวกสามที่ดังสุดในนาข้าวก็คิดว่าจะเป็นตัวอามูเล่และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มหกกลุ่มนี้ชาวนาก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นคือตัวไอโซโพไทโอเลนคือตัวฟูจิวันแล้วก็ยังมีตัวใหม่ออกมาที่เป็น generation ล่าสุดก็คือตัว อีดีเฟนฟอร์ดตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ในกลุ่มหกที่เอามาพัฒนาต่อเนื่องจากตัวฟูจิวันหรือตัวไอโซโพไทโอเลนนะครับที่เป็นยาที่รักษาโรคกาบใบแห้งเน่าคอรวงก็เป็นกลุ่มสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราโรคเน่าคอรวงที่เอามาฝากชาวนากันนะครับใครหาซื้อตัวไหนได้ก็หาซื้อได้ใกล้ๆบ้านเลยก็มีทั้งยาเก่ายาใหม่เราควรพ่นป้องกันก่อนเกิดโรคจะทำให้การรักษาของโรคทำได้ดีที่สุดถ้าเราอ่านอากาศเป็นและเรารู้ว่าถ้าอากาศแบบนี้โรคเน่าคอรวงจะมาให้เราหายามาฉีดป้องกันได้เลยเพราะว่ายาที่แนะนำส่วนใหญ่เป็นยาดูดซึมเมื่อพ่นลงไปบนข้าวแล้วมันจะอยู่ในข้าวได้นานแล้วก็สลับกลุ่มยาบ่อยๆยาใช้อย่าใช้ยากลุ่มเดิมๆซ้ำๆเพราะยาเก่งแค่ไหนใช้ซ้ำๆก็ดื้อยาได้นะครับขอบคุณครับ